สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น reaction กับตัว Official Teaser กับซีรีส์วายเรื่องใหม่ ที่กำลังจะ on air แล้วในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์วายของค่าย Safe Studio นั่นเอง กับเรื่องที่มีชื่อว่าฟ้าลั่นรักเออหรือว่า Friend with Benefit นั่นเอง แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะ
ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวของซีรีส์นี้เขาได้ปล่อยตัวตัว trailer มาแล้วช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามีความแบบน่าสนใจมาก แล้วเราก็เฝ้ารออยู่ว่าเมื่อไหร่จะ on air สักทีนึง ซึ่งวันนี้ก็แบบว่าเป็นเรื่องงามยามดีแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูกันดีกว่านะครับผมกับตัว reaction ของ Official Teaser กับซีรีส์เรื่องฟ้าลั่นรักนะครับผม เพื่อนมีหลายแบบอ่า
อืม
แสดงว่าหลายคู่เนี่ย
Safe Studio
รักเขาข้างเดียว
เพื่อนอยากสนิท
ก๋วยเตี๋ยวแห้งคล่องคอเลย
รักข้างเดียว
เพื่อนไม่
อยากกินหนังไก่
อุ้ย
ทะลึ่งเลยต้า
มึงอยากชอบไอ้ฟ้าใช่ปะมึงถึงได้อยากรู้เรื่องมันลูกอีกแก้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้ชอบนะเว้ยกูอ่ะมีคนที่ชอบของกูอยู่แล้ว
อุ้ยดัง
แต่สอง
แรงอยู่นะ
แรงนะอ่า
เป็นนักดนตรีด้วยเหรอ
นายน่ารักดีนะ ไม่อยากรู้จักกันมากกว่านี้
เพื่อน
เพื่อนนอนชั่วคราวโว้
แล้วเราติดต่อได้ไง
แค่ one night stand รู้จักปะ
เมา
ที่ไม่อยากให้ครับ
ใช่มีฟ้าลั่นจูบผู้ชายน้ำมันที่ร้านเหล้า
คราวนี้กับใครอีกอะ
ไอ้เชออะเชอเป็นเด็กถาปัดอะ
เออแล้วน้องเชอร์นี่เด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ว้าว
ครั้งที่สอง
นี่พวกมึงคิดว่า
ครั้งที่สอง
กูตกหลุมรักเชอร์เบตเหรอวะ
เชอร์เบต
เชอร์เบต
มึงถามใจตัวมึงดู
โอ้ย
มึงก็ไปต่อ แต่ถ้ามึงคิดจะสนุกสนุกอะกูว่ามึงถอยเถอะวะ
แต่มึงคอยดูนะเว้ย กูอะจีบน้องเชอรี่มากูไม่ได้เลย
ปิงก็รู้ว่าเชอไม่คิดจะคบกับใครจริงจังอยู่แล้ว เชอแค่สนุกเท่านั้นแหละ
งั้นก็ระวังไว้แล้วกัน เล่นกับความรู้สึกของคนอื่นจะเจ็บปวดเอง
รักสนุกหรือ
สรุปเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนที่ไหนเขาเอากันวะตะกามึงอะเชี่ยจริง
ก็เพื่อนแบบ friend with benefit
เออ
เพื่อนกัน เอากัน
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
มึงคนแรกเลยนะที่กูพามานอนบนเตียงบ้านกู
นอนที่บ้านด้วย
มึงไม่ไปไม่ได้เหรอวะมีมึงอยู่กูสบายใจนะ
ขอบคุณนะที่อยู่ตรงเนี้ย
น่ารัก
คู่นี้น่ารักอ่ะ
ระวังตัวไว้เถอะที่ฟ้าลั่นเนี่ยเขาจะเข้าใจผิดเอาได้นะ เรื่องของมึงเชอไม่แคร์เลย
อ๋อ
เพื่อนเชื่อแล้วก็จูบกันวะ ต่อไปพวกมึงก็เอากันได้ใช่ปะ
แค่ชั่วคราว มึงจะอะไรกูนักหนาวะ
กูคนเดียวไม่ได้เหรอเชอ
น่าสนใจ
เป็นสาม mood
ใช่ วันอาทิตย์ห้าทุ่ม
อืม
มีความน่าสนใจ
อืม
เพราะว่ามีแบบหลากหลายคู่
ครับ
โดยเฉพาะคู่หลักก็คือคู่ของฟาลั่นเนาะกับเชอร์เบต
อืม เชอร์เบต
เออก็ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นจากอ่า one night stand นี่แหละ
ครับ
เหมือนแบบว่าก็คือเชอร์เบตนี่เหมือนจะเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว
อ่า
ที่ร้านอาหารที่ผับใช่ไหม
ใช่
แล้วฟาลั่นเหมือนไปเจอแล้วก็แบบมีความสัมพันธ์กัน
อืม
เมา
แค่แบบเออคืนเดียว
อือฮึ
อืม
แต่ว่าเหมือนฟาลั่นนี่คือเหมือนติดใจ
ใช่
ไม่รู้ว่าติดใจในในเรื่องแบบว่า
ลีลา
ลีลา
หรือว่าติดใจแบบรู้สึกรักเขาหรือเปล่าหรือยังไง ก็เลยมีครั้งที่สองอีก
ที่สองเกิดขึ้น
เออปรากฏมีครั้งที่สองปุ๊บไม่จบ
อืม
รู้สึกว่าอยากจะจีบเชอร์เบตมาเป็นแฟนให้ได้
อืม
ก็เลยเหมือนท้าทายแล้วก็บอกกับเพื่อน
แต่ตอนแรกมันก็เหมือนแบบที่เขาตั้งคำถามเนาะรักหรือหลง
เออเหมือนตอนเหมือนตอนนั้นนะตอนนั้นคือยังแยกไม่ออกมั้งว่าสรุปแล้วคือรักหรือว่าหลงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวต้องมีตอนจบแล้วว่าจะจะแบบบทสรุปเป็นยังไง
เออ แต่เหมือนแบบเพื่อนๆสองฝั่งก็พยายามพูดเตือนทั้งสองฝั่งว่าแบบว่าถ้าจะคิดจะเล่นๆนะก็อย่าอะไรเงี้ยเออ
เออ ไม่ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตราย
เนาะ
เออนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูในตัว teaser เนี่ยฝั่งฟารันนี่แหละเอาจริงเอาจัง
เออ
มากกว่านะ
ใช่
เหมือนตัวเชอร์เบตเหมือนไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็แบบอืมก็ได้ก็ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสนุก
อืม แต่เหมือนก็มีตอนหลังๆที่เขาก็พูดนี่ใช่ไหมว่าแบบว่าเพื่อนที่ไหนเขาเอากันวะอะไรเงี้ย
มันเป็นกฎข้อเหล็กเอ้ยมันไม่ได้กฎมันเป็นกฎเหล็กได้มั้งของแบบของการที่แบบว่าเป็น
เออ
friend with benefit อะไรเงี้ย
อืม
อารมณ์แบบถ้าเกิดใครรู้สึกไปก่อนก็ก็
ก็นั่นแหละ
เออก็จะมีความทุกข์อะ
เออ
เหมือนมีคนนึงก็เลยพยายามที่จะ
เพราะว่าถ้าอีกคนนึงอ่ะไม่รู้สึกอ่ะก็คือมันจะเจ็บไง
เออ
ใช่
เออประมาณนี้ แล้วเหรียญในเทนในตัวอย่างก็เหมือนตัวของเชอร์เบตก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ปะที่คุยกับเขาสนิท
อืม ปรินซ์
ชื่อปรินซ์นะตัวเล็กๆอ่ะอ่าตัวเล็กๆเนี่ยก็เหมือนมีการแบบเขาเตือนด้วยเนาะ
อืมแต่ว่าเขาเหมือนเขาเขาเหมือนเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเขาจะแบบมีหอมแก้มกัน
มีการเตือนกัน เออ
ใช่แบบ
หอมหน้าผากกัน
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนจะทำให้ตัวฟาลั่นเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบเพื่อนกันที่ไหนว่ามาหอมแก้ม
เออ
จุ๊บหน้าผากกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยทำให้แบบว่าตัวแบบตัวฟาลั่นนี่คือเข้าใจผิดเอง
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วว่ากลายแบบเออเป็นเรื่องที่เรื่องราวที่เกิดขึ้น
อือหือ
แล้วก็เหมือนมีคู่อื่นด้วยเนาะที่แบบมีแบบรักใสๆน่ารักด้วยนะ
ใช่ หวาน
หวานๆด้วย
น่าจะเป็นแบบพวกเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ย
เออก็แบบความรักที่แบบเกิดขึ้นนั่นแหละ
อืม
หลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นในเรื่องเรื่องนี้ แต่ว่าโหจริงๆมีความน่าแบบน่าสนใจเยอะมากนะแล้วก็แอบกระซิบได้กระซิบมาจากฝั่งผู้จัดหรือว่าทางค่ายแล้วว่า
ครับ ครับ
เรื่องนี้แซ่บทุก อี พี
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าสร้างจากนิยาย สิบแปด บวก
ใช่นิยายวัยสิบแปดบวกที่มีที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุด เขาก็ซิบมาเลยนะว่าแซ่บทุก อี พี
ตายตายตาย
เออฉันนี่แหละจะลำบาก
ใจรอละ
เพราะว่าทำตอนนี้ฉันต้องตัด
ไฟทำไฟลุกอีกแล้ว
เออแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าแบบเขาจะ on air แล้ววันที่
ครับ
สิบเอ็ด กันยายนนี้ก็สามารถรับชมได้นะครับผมทุกวันอาทิตย์เลยเวลา ห้า ทุ่มทางช่อง MCOT HD
ครับผม
หรือว่าจะรับชมเป็นเวอร์ชัน Uncut Version มาดูกับเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องแบบเซ็นเซอร์ไปบ้าง
Uncut นิดหน่อยนิดหน่อยอะไร
ใช่
เพราะว่าซีนมันค่อนข้างเผ็ดดุ
ถ้าอยากดูเต็มๆล่ะ
ต้องดูที่แอปพลิเคชัน WeTV ก็ลงย้อนหลังเหมือนกันก็คือในคืนเดียวกันแหละช่วงเวลาเที่ยงคืนนั่นเอง
ครับ
ก็อย่าลืมไปรับชมได้นะครับ โอเค แต่อันนี้ก็จบแล้ว selection กับตัว Official Teaser กับซีรีส์เรื่องฟ้าลั่นรัก ก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ